ครับวันนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ <coughs> นะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับ ช่องมาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนต์กับมาแพ็คนะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมไปทำบุญปล่อยปลาลงสู่ ลำห้วยคลองหนองสาธารณะนะครับ เพราะว่าปลาเขามาขายให้เมื่อเช้านะครับท่านผู้ชม ก็ มีปลาดุกดอนนะครับ มีปลาดุกปลาดุกดอนอ่าตัวหนึ่งติดมานำ ผมเลยว่ามันเป็น อ่า ที่น่าเป็นตะเลียโตนนะครับน่าสงสารนะครับปลาเข็งปลา ปลาดุกปลาขี้เดิดก็มี เดี๋ยวจะไปปล่อยลง ลงหนองนะครับซึ่งเป็นหนองให้หนองของหมู่บ้าน นี่ครับ เพื่อปล่อย ให้เพิ่นลงสู่ น้ำธรรมชาติเป็นอิสระนะครับเพราะว่าที่แรกก็ว่าที่ ซื้อเพิ่นเอามาขายเนาะว่าที่ซื้อไปแต่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแต่เห็นแล้วโอ้เป็นแต่ไปโตนเพิ่นทั้งเห็นปลาดุกดอนนำ ครับปลาดุกดอน มีปลาดุกดอนติดมานำตัวนี้ เฮ็ดโตนเพิ่นนะครับ ก็จะเอาเพิ่นไปปล่อยลง หนองซึ่งหนองก็อยู่ตีนบ้านนี่แหละครับเป็นชื่อหนองให้นะครับ เดี๋ยวกำลังทาปลาต้อยกับบ่าวแพ็กอยู่นะครับเดี๋ยวไปน้ำกัน ไปนะครับท่านผู้ชมนี่คือปลาที่ซื้อจาก ผู้คนหาปูหาปลามาขายมื้อเช้านะครับเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชม ไปเบิ่งหม่อง ที่สิพาเอาปลาไปปล่อยนะครับเป็นหนองให้หนองเลาะๆบ้านนี้นะครับแต่ว่าน้ำบ่ขาดเลยนะครับหนาแรงยังเลิกถ่วมหัวอยู่นะครับไปนะครับท่านผู้ชม โอ้ครูตอนไปยังครูตอน ครูตอนก็เป็นผู้ คนอยู่ใน ระแวกบ้านนี่นะครับเป็น คนที่รับจ้างทั่วไปนะครับ หารับจ้างรับใบ ผู้เจียคนก็ได้นั่นในนี่คนก็มาขายให้นะครับผู้ตน เพิ่นว่าได้เป็นผู้นะครับเป็นก็เป็นชาวบ้านธรรมดาได้ ฉายาเพิ่นเลยไปนะครับ นี่คือหนองนะครับหนองให้นะครับเดี๋ยวปล่อยไปลงนี่นะครับ อ่าจะจอดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะ
ปล่อยแล้วนะคะนี่เป็นหนอง
หนองเลิกด้วยครับนี่หนองตรงนี้น้ำเลิกน้ำท่วมหัวประมาณ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวอยู่น้ำใน <coughs> ความเลิกประมาณ สองเมตรกว่านะครับ เดี๋ยวปลาไป ลงปล่อยสู่น้ำน้ำกันนะครับโอเคครับ
บริเวณ
ไปนะครับ
อยู่
นี่ก็เอาปลามาเลาะฟังหนองแล้วนะครับพร้อมพร้อมสิปล่อยสู่ธรรมชาติแล้วนะครับ
อยากๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว เอาไปปล่อยเนาะค่ะเนาะ
นี่นะครับ
ปล่อยหลายชีวิตอยู่
มีปลาหมอปลาพยาบาลโอ้บ่แม่นมีปลาหมอมีปลาดุกปลาดุกดอนกับมีครับนี่
ปลาดุกเผือก
ปลาดุกดอนมีปลาคอปลาคอน้อยเนาะครับ อ่ะไปเด้อปลาหมอปลาดุก ไปสู่แหล่งน้ำธรรมชาตินะ
หาอยากหากินของคล่อง
เอ่อสู่โลกกว้าง เอ่อให้เจ้าใหญ่ เอ่อปลอดภัยตัวตรงตัวโตเด้
ปล่อยปล่อยเวรปล่อย
อไปไป
นี่นะคะปลาหลาย นะคะ ปลาดุกเผือกก็มีท่านผู้ชม ปล่อยกรรมปล่อยเวรปล่อย หาอยากหากิน แล้วก็ให้ครอบครัวมาวินป้าต๋อย ทำกิจการอย่างใดก็ขอให้ราบ
ไปแล้วไปแล้วครับ
เพิ่นคือสิดีใจเนาะ ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัย ที่บ่ดีก็ปล่อยไป ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัว
ไปแล้วโอ้ไปเบิดสโตแล้วครับพอเห็นเลย ไปเบิดแล้ว
ปลาดุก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 บ่ทันไป
อืม ไปโอ้นี่วะ
นี่แม่น
อืม
นี่นะคะปลาดุก ชีวิตครอบครัวลูกหลานของมาวิน
พูดน่ะเพิ่นโอ้ยเพิ่นบ่ได้กินอาหารจนหัวโต
เจริญรุ่งเรืองโอ้ยนี่นี่กลับมาอีกแล้วนะ
จอย เอ้า อันนั้นปลาดุกดอนครับนะ
ปลาดุกเผือก
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เอ้ากลับมาอีกแล้ว
นี่ครับ
อืมนี่นะคะท่านผู้ชม ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัยให้มีแต่
โอ้ ทั้งนั้น
โชคแต่ลาภเข้ามาในครอบครัว สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนให้มีแต่โชคแต่ลาภ
ตรงนี้เพิ่นคือบ่ไปไสเนาะนี่
อืม ไปบ่นี่ ไปไปไป ไปแล้วเอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปมีชีวิตดีๆหากินของคล่องอยู่ในแม่น้ำกว้างกว้างใหญ่ๆ
อ่ะไปแล้วเพิ่นไปเบิดสโตแล้วนะครับ โอเคนะครับ การสำหรับการปล่อยปลามันนี้ก็ ครับเสร็จสิ้น เพียงเท่านี้นะครับอ่ะ อ่ะท่านผู้ชมก็อนุโมทนาสาธุบุญนำ นะครับเด้อเพราะว่าได้มาร่วมทำบุญปล่อยปลานำกันวันนี้ก็ขอให้ได้บุญได้กุศลนำกันเนาะครับ วันนี้ก็ขอให้โชคดีปังๆร่ำรวยกันทุกคนในการปล่อยปลาปล่อยสัตว์สู่สู่ อ่าแม่แม่น้ำสู่คลอง ที่มี น้ำกว้างให้เพิ่นได้เจริญเติบโตไปข้างหน้านะครับ ท่านี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อที่มาร่วมปล่อยปลาน้ำมื้อนี้มีความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดสมได้ดังใจปรารถนาให้ นะครับปลอดภัยจากโรคจากภัย ทำมาหากินอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง นะครับสำหรับ งวดนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีปังๆร่ำรวยในการ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไปนำกันนะครับ อย่าลืมนะครับ บ้านเลขที่ที่ผมนะครับทายเบิ้งบ้านเลขที่ผมก็สิบเจ็ดหมู่เก้า และทะเบียนรถที่มาปล่อยปลาวันนี้ก็คือ
สองหนึ่ง
สองหนึ่งสามนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ลาท่านผู้ชมมาเลยนะครับ โชคดีปังๆร่ำรวยทุกท่านทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานด้วยนะครับมาเป็น Channel ป้าต้อยคนมีเซนส์บ่าวแพ็ค Channel หนุ่มบามคนเดิมพ่อทองแหลคนเดิมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้พีนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ตามนั้นเนาะค่ะ ให้ เอฟ ซี